Yaya Yayee Channel
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Yaya and Yayee Channel ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านปู่กับย่านะคะ วันนี้เราจะทำข้าวต้มมัดกันค่ะ ก่อนอื่นไปเก็บใบตองกันเลยค่ะชเวบ
ย่าเริ่มแล้ว
ได้แล้วไปตากเลยไปตากจัดเลยนะ
อันนี้คือ ต้นกล้วยของย่าเรานั่นเอง
มีอาตัวอะไรมาแคะด้วยค่ะ
นอนค่ะนอนค่ะนอน
แสดงว่าปลอดสารพิษ บอกสิลูกเอาไปตากน้องยีน่ะน้องยีไปตากลูก
เอาไปตากไว้ไหนอ่ะ
ชันไว้นู่น
อ๋อ
ตากไว้รถพ่อ
อ๋อ
ตากไว้รถพ่อปูก็ได้
ก็คือวัตถุดิบของเรานะคะทุกคน อันนี้ก็คือถั่วดำกับถั่วแดงแล้วก็ถั่วลิสงแล้วก็ใบตองค่ะ
และอันนี้คือต่อเอาไว้ใช้มันนะคะ แล้วก็นี่คือกล้วยนะคะ แล้วนี่คือข้าวสารนะคะ
เราจะมาเช็ดใบตองกันนะคะทุกคน
ส่วนเราก็จะมาเอาเปลือกออกจากข้าวสารนะคะ
หนูเช็ดถูกไหมคะ
นี่นะลูก
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เออพริกมาเนี่ย
อีกหลายอันเลยเหรอ
ได้เลย
ต้องตั้งใจหาความลับของเธออยู่
เดี๋ยวคุณย่าจะปอกกล้วยให้นะคะ
เราต้องใช้มีดนิดหน่อยนะคะ ให้มันออกมาสมบูรณ์แบบ
เพราะว่าเป็นของมีคม คุณย่าต้องช่วยนะคะ ตัวที่ปอกออกมาแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะปอก
เราแกะเองค่ะ
โอ้โหน้องญาญี๋แกะแบบไม่ใช้มีดเลยนะคะ ทุกคน
ชิงช้า
อะไรคือชิงช้าเหรอ
เอากล้วยปูมาหน่อยลูก
ก็ชิงช้าไม่รู้จักชิงช้าได้ไงคะ
นี่ก็คือกล้วยที่ปู่เราซื้อมาตะกี้นี้เลยนะคะ
สุกเหมือนเจ้าของเลย กล้วย
เอาให้ย่าเลย
ตอนนี้เรากำลังหั่นกล้วยเป็นชิ้นๆนะคะ นั่นก็คือกล้วยน้ำว้านั่นเอง น้ำตาล1ช้อนโต๊ะนะคะที่ลงไปในข้าวสารที่เราเตรียมไว้ค่ะ
อุ้ย
เราให้มันทั่วเลยนะคะ
เกลือหล่นเฉยเลยอ่ะ
ให้มันทั่ว
น้อง Yaya จะเทอะไรลงไปคะ
ก็คือเกลือครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เราจะคลุกน้ำตาลกับเกลือให้ทั่วข้าวเลยนะคะ
ก็จะแบ่งข้าวเป็นสองฝั่งนะคะ อันนึงใส่กล้วยส่วนอีกอันนึงใส่ทั้งหมดเลยนะคะ
โอเค ลงมือเอาถั่วค่ะ
ใส่ถั่วลิสงใส่หมดเลยถ้าชอบ
น้อง Yaya จะเอาถั่วลงไปแล้วนะคะ
เปียกมันเกี่ยวด้วยเหรอเนี่ย
ไม่เป็นไร
เรียกว่านะด้วย เอาถั่วแดงไหม
เอานิดนึงนะ
เอานิดหนึ่งเนี่ยนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
นิดนึงโอเคแค่นั้นแหละนิดนึง
ถั่วเองด้วย
ประมาณนี้
น้อง Yaya ชอบถั่วลิสงเหรอคะ
จะหมดถ้วยแล้ว
ที่เหลือก็กิน
กูลงไป เออเอาพริกพริกพริกทำนี่มาดิ เอาพริกขึ้นนี่พริก
มันจะหัก
เอามุมทำเป็นมุมก่อนลูกทำเป็นมุมก่อน เออนั่นแหละ อันนี้ โมงามปันได เอาอีกเอาอีกเอาอีก เออนั่นแหละ
แม่ถ่ายแบบ ถ่ายเลย
พับเข้าไปเลย พับเข้าไปให้มันแน่น
ๆเยอะๆหน่อย
แล้วก็ หักลงไป ทำข้างบนก่อนทำมุมบนก่อนทำ
อาจารย์ทุเรียน
บีบตรงบีบ แล้วต้องดูเหลี่ยมมันด้วยนี่ กดเข้าไปกดเข้าไปแล้วก็พลิกพับลงไป เออทำเป็นมุมอ่ะนะให้มันงามไปซื้อดอก
แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหม
เออพลิกขึ้นทำ
เอามา
ทำให้มันไปดีกว่าเออทำมุมเออไปย่านนะกดลงไป เก่งมาก นั่นละ มันจะเป็นสีขาวๆหน่อยนี่ ทางนี้น่ะทางนอกมัน เราต้องใส่ข้างในมันลูก อ่ะ
น้องญาญ่ากำลังจะห่อใช่ไหมคะ
ค่ะ
ห่อกล้วยให้แม่เหรอคะ
ค่ะ อุ้ย
ทำมุม
เกลือ
ลงไปอีกลูกมุมหน่อยเออ
ก็จะมี
ไป
ที่
แม่
อุ้ย
ทำเละเทะมากเลยพระเจ้า มี
ได้แล้วค่ะทุกคน โอ้ยอันนี้คือฝั่งแม่นะ
เละมากเลยอ่ะตอนนี้
เก่งมากค่ะ
ไปเดไปเด
ของน้อง Yaya นะคะ ไหนไหนเอ่ยข้าวต้มน้อง Yaya ไหนเอ่ย
มันหล่น ไม่ได้เรื่องเลยตอนนี้
ใครไม่ได้เรื่อง
เย้ ใช่ไหม มันไม่อ่อน แต่ว่ามันไม่มีตัวเรื่องไม่ใช่มือ เนี่ยหนูหามุมไม่เจอ เนี่ย ได้แล้ว
ย่าได้อีกชิ้นแล้วนะคะ ว้าว เยอะขึ้นมาแล้ว
เอง
อะไร
บาบาบา
จีบมุมใช่ไหมจีบมุมมันใช่ไหมคะ แล้วพับลงค่ะ คุณย่าสอนหน่อย
จับมือลูกจับมือ เออ แล้วก็พับไป นั่นแหละ เอ้ยสุดยอดเลย
อ้อดิโปร อ้อดิโปร
ได้มันก็ดีโอ้ยงามเลยของดี สวย
สวยค่ะสวยค่ะ
ทำไมของหนูมันเล็กๆอ่ะ โอ้โอ้
เร็วๆมาย่าจะมัดให้ มันจะรีบมัดมันจะ มาเอาตก
ทำไมหนูพี่หนูเดี๋ยวเขามารู้สึกไอขึ้นมาไม่รู้
เพราะหนูกินถั่วเล่นหรือเปล่า
小吧，好小。
งามเลยเนี่ย มันต้องห่อมันเท่าๆกัน
小吧，小神，อ๋อเอาอะ
อร่อยมากเลยค่ะโอ้ทุกคนย่าเรามัดให้โคตรสวยเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปต้มกันนะคะ
ใช่ค่ะ
เอียง
ไม่ได้เหงื่อแตกนะ ไปล้างหน้ามา
โอ้ย โอ้อันนี้อันใหญ่มากค่ะทุกคน
ไม่รู้ว่าของใคร
ตั้งเอียงเอียงหมดทุกอันเลย
ก็ตั้ง
เอียงหมดทุกอันเลย ตั้งนี่ มันเอียงเดี๋ยวโห
เอียงที่ไหนอะนะไม่ใช่ของหลี
ตอนเอาน้ำใส่นะคะ แล้วเราก็จะเอาไป
ต้ม
โอเคค่ะ
โอ้โห
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ประมาณนั้นก็พอแล้ว
โอเคค่ะ แล้วก็จะเอาไปต้มแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราจะเอาใบตองมาปิด
A few moments later.
เวลาผ่านไป1 ชั่วโมงข้าวต้มสุกแล้วค่ะ อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Yaya and ญาญี๋นะคะ บ๊ายบาย อร่อยมาก
อ้ำ